จงคิดบวกถึงแม้จะเจอสถานการณ์ที่แย่แค่ไหน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Positive Thinker สำหรับวันนี้เราจะมาเจาะลึกหัวข้อที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง นั่นก็คือเรื่องของพลังการคิดเชิงบวก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรารู้สึกแย่ เมื่อเรารู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตจะพังทลาย ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนคงจะเคยผ่านประสบการณ์ความรู้สึกแบบนี้กันมาบ้างนะครับ ช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูเหมือนจะดำเนินไปในแนวทางที่ไม่ได้ดั่งใจ แต่เราอยากจะบอกว่าความคิดเชิงบวกของคุณนั้นสามารถเปลี่ยนช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้ให้แปรเปลี่ยนไปเป็นโอกาส และแปรเปลี่ยนไปเป็นการเติบโตรวมถึงความสำเร็จต่างๆได้ ก่อนอื่นเราจะมาพูดกันก่อนว่าที่แท้จริงแล้วการคิดเชิงบวกคืออะไร ความคิดเชิงบวกมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเพิกเฉยต่อความเป็นจริง หรือแม้แต่การเสแสร้งว่าทุกอย่างนั้นสมบูรณ์แบบ แต่ความคิดเชิงบวกคือการเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิตด้วยทัศนคติที่สร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาเส้นทางการเงิน การรักษาความหวังและความยืดหยุ่นในด้านต่างๆ ทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับการฝึกฝนตัวคุณเอง แล้วสมองของคุณก็จะมองหาวิธีแก้ปัญหามากกว่าที่จะจมอยู่กับปัญหา จากผลการศึกษาพบว่าความคิดเชิงบวกมีประโยชน์มากมายหลากหลายประการ ข้อแรกเป็นเรื่องของสุขภาพ นักคิดเชิงบวกมีแนวโน้มที่จะมีสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดที่ดีขึ้น มีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงกว่า และมีความเครียดน้อยกว่า จิตใจและร่างกายของคุณมีการเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง และทัศนคติเชิงบวกสามารถนำประโยชน์ไปสู่สุขภาพที่คุณสามารถจับต้องได้ ประเด็นต่อมาในเรื่องของสุขภาพจิต การมองโลกในแง่ดีช่วยลดความเสี่ยงของภาวะซึมเศร้าและความวิตกกังวล เมื่อคุณมุ่งความสนใจของคุณไปที่สิ่งดีๆ เมื่อคุณมุ่งความสนใจของคุณไปที่สิ่งต่างๆที่คุณปรารถนา มันจะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับความเครียดได้ดีขึ้น และนอกจากนี้ยังช่วยยกระดับอารมณ์โดยรวมของคุณให้ดีขึ้นอีกด้วย ในเรื่องของการแก้ปัญหา นักคิดเชิงบวกมักจะมีทักษะการแก้ปัญหาที่มากกว่า นักคิดเชิงบวกมีแนวโน้มที่จะแก้ไขปัญหาด้วยทัศนคติที่สามารถทำสิ่งต่างๆได้ กรอบความคิดอะไรแบบนี้ช่วยส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และรวมถึงความยืดหยุ่น ซึ่งนั่นทำให้คุณง่ายต่อการค้นหาวิธีการแก้ปัญหา และคุณก็สามารถฟื้นตัวจากความล้มเหลวได้อย่างรวดเร็ว ในเรื่องของความสัมพันธ์ การคิดบวก การรักษาทัศนคติเชิงบวก สิ่งเหล่านี้มันจะดึงดูดผู้คนที่มีความคิดเหมือนกัน และส่งผลต่อความสัมพันธ์ของคุณ โดยธรรมชาติแล้ว ผู้คนมักจะถูกดึงดูดให้เข้าหาผู้ที่ยกระดับและสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเขาอยู่เสมอ ในเรื่องของความสำเร็จ การคิดเชิงบวกสามารถเพิ่มความมั่นใจและแรงจูงใจของคุณได้ เมื่อคุณเชื่อมั่นในตัวเองและความสามารถของคุณ คุณก็จะมีแนวโน้มที่จะกล้าและท้าทายตัวเองให้แสวงหาโอกาสที่มากขึ้น ซึ่งนั่นก็จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จที่มากขึ้น ทั้งในเรื่องชีวิตส่วนตัว อาชีพการงาน และแน่นอนรวมถึงการเงินด้วย ซึ่งทั้งหมดนะครับ ก็ก่อให้เกิดคำถามที่ว่า แล้วเราจะสามารถปลูกฝังทัศนคติเชิงบวกได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่ทุกอย่างดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความผิดพลาด และไม่ได้ดั่งใจ ซึ่งเคล็ดลับของการปลูกฝังทัศนคติเชิงบวก ซึ่งเราสามารถนำไปใช้ นำไปฝึกฝนเพื่อพัฒนาตัวเอง โดยประเด็นแรกได้แก่ การฝึกฝนการขอบคุณหรือความกตัญญู ในทุกๆวันให้คุณเขียน 3 สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ นิสัยง่ายๆแบบนี้จะสามารถเปลี่ยนความสนใจของคุณจากสิ่งที่ผิดพลาด และมันจะนำคุณไปสู่สิ่งที่คุณต้องการ ที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้นได้ ข้อที่ 2 การปรับกรอบความคิดเชิงลบ เมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังคิดลบ ให้คุณตั้งสติและพยายามปรับกรอบความคิดใหม่ ยกตัวอย่างเช่น แทนที่คุณจะพูดว่า ฉันทำไม่ได้ ให้ลองพูดว่า นี่มันเป็นเรื่องที่ท้าทาย และฉันสามารถหาวิธีแก้ปัญหานี้ได้ ข้อที่ 3 ล้อมรอบตัวเองด้วยคนคิดบวก เราควรใช้เวลากับคนที่คิดบวก ใช้เวลากับผู้คนที่ให้กำลังใจ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ พยายามหลีกเลี่ยงอิทธิพลด้านลบที่ทำให้พลังงานของคุณนั้นหมดไป เคล็ดลับข้อที่ 4 ได้แก่ การดูแลร่างกายของคุณ การออกกำลังกาย การรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ การนอนหลับให้เพียงพอจะส่งผลให้ร่างกายของคุณนั้นดีขึ้น แล้วมันก็จะส่งอิทธิพลอย่างมากต่อสภาพจิตใจของคุณด้วย ข้อที่ 5 จินตนาการภาพแห่งความสำเร็จ คุณลองนึกภาพตัวเองบรรลุเป้าหมาย และคุณได้ใช้ชีวิตในฝันตามที่คุณต้องการ การฝึกฝนอะไรแบบนี้จะช่วยเพิ่มความมั่นใจและรวมถึงสร้างแรงจูงใจให้กับคุณได้ มาถึงตอนนี้เราจะมาพูดถึงกฎของแรงดึงดูดกันสักนิด หลักการนี้ชี้ให้เห็นว่าสิ่งต่างๆที่เหมือนกันมักจะดึงดูดเข้าหากัน นั่นก็หมายความว่าความคิดเชิงบวกสามารถดึงดูดผลลัพธ์เชิงบวกได้ การมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณต้องการมากกว่าสิ่งที่คุณกลัว คุณจะสามารถดึงดูดความฝันและเป้าหมายของคุณได้ เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับความสอดคล้องและความคิดรวมถึงความรู้สึก ซึ่งสิ่งต่างๆจะส่งผลต่อการกระทำของคุณให้ได้รับสิ่งที่คุณต้องการ จงคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการบรรลุ เห็นภาพและสัมผัสถึงอารมณ์ราวกับคุณได้ทำมันสำเร็จแล้ว พลังงานเชิงบวกแบบนี้จะปูทางในการดึงดูด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้คน โอกาส และสิ่งที่คุณต้องการให้เข้ามาหาคุณ โดยสรุปแล้วนะครับ ความคิดเชิงบวกเป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าณเวลานี้คุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากก็ตาม การรักษากรอบความคิดเชิงบวกจะสามารถดูแลสุขภาพ พัฒนาทักษะการแก้ปัญหา ส่งเสริมความสัมพันธ์ และรวมถึงทำให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นได้ โปรดจงจำไว้ว่า กฎแห่งแรงดึงดูดมีผลอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นคุณควรจะมุ่งเน้นและโฟกัสไปที่ความคิดดีๆ แล้วสิ่งดีๆ ก็จะถูกดูดเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอน ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้กับผู้ที่ต้องการพลังงานบวก คิดบวก และต้องการมีแรงบันดาลใจอยู่เสมอ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ